สั่งสั่งมา
ไม่ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลย
แล้วใครมอง
น้องคิวทานข้าวไหมครับพี่คิดสั่งมา
หนูยังอิ่มอยู่เลย
โอ้ไม่ใช่เมื่อเช้าเราไปกินข้าวมันไก่มา เจมส์เรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์
ยอม ยอม
เขาบอกเอาตะกร้าลงก่อน
ยัง
ยังค่ะจะขาย
ไม่
มาถ้าครบสองร้อยบ้านเดี๋ยวพี่คิวเต้นให้ดู
เอาใหม่ทีดิเอาใหม่ทีดิ
ไม่เข้าใจเหรอ
อ่ะใส่ตรงนี้นะ
มา
เข้าใจฉันรู้เรื่อง
ถ้าครบสองร้อยบ้านพี่คิวเต้นให้ดู
ฉันเป็นคนรู้แม่พี่บอกให้
ไปอยู่มาเลไปขายโรตี
ขี้เสือนี่พี่ตัวนี้
ก็เขาเอาหน้าคู่กัน
มาเถอะ
ก็ที่นั่งมันสามสามบ้า
อุ้ยน่ากลัวมาก
เฮ้ ก็ใช่ไง
นี่ก็เร็ว
หนูเป็นเป็นคนเฮี้ย หนูเป็นคนเฮี้ยอยู่แล้ว หนูคือเพจ หนูคือเจ้าของเพจเจ๊มอยร้อยแปด
อ๋อนี่เหรอตัวจริงอยู่นี่เหรอ
ใช่หนูคือเจ๊มอยร้อยแปด
ตายแล้ว
หนูคือ
ตัว
เหนื่อยค่ะทุกคนทำงานทุกวันอาจจะมอมนิดนึง
ตัว คุณมามือออก
ตัว ทำงานทุกวันอาจจะมอมนิดนึงค่ะ
ตัว คุณมามือออกให้ให้ดูหน้าตัว
We don't talk anymore. We don't talk anymore.
แต่ว่า ฉันไม่คุยกับ ตอนนี้ว่าพวกฉันไม่คุยกับ
We don't talk anymore. We don't talk anymore.
มีคนตอบนะจริงๆนะ
เสือแกงตัวนะ
แต่ว่าเป็นเป็นแบบ
น่ากลัวกบ
หนูเก็บพลังไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีพลังถ่ายคลิป
ทำไม
ไม่เอาน่ากลัว อ่ะใครจะซื้อนะก่อนลงนะคะ
น่ากลัว
อุ้ยคนจ่ายตังค์เยอะแล้วอ่ะอ่ะขออีกร้อยสักห้าสิบบ้าน ขออีกสักยี่สิบบ้านพี่จุ๋มสินค้าคิว
คือถ้าไม่ช่วยซื้อก็ออกไป อุ้ยเหลือหนึ่งคนเลยอะ
ไอคิวอย่าพูดอย่างนี้สิ จะมาหาพูด
ไม่สมมตินะถ้าไม่ช่วยซื้อก็ออกไป เอ้าหนึ่งคน
ไปเลย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนออกหมดเลย
ไปเลย ไปบินหางแดง
คิวสวยค่ะเขาบอกเห็นไหม
ไปบินในนี่เลย ไปบินเครื่องแดงเลย
มีแต่คน
รีบอะไรอ่ะ
มีแต่คนชมคิว
หันมานี่
คิวแรงมากเขาบอก
อืม
ปากสายตาก็คือไม่เคยพลาด
เศร้าอ่ะ
ต้องดูเวลาคิวเปิดวงหมุนวงล้ออะแล้วคิวเรียกอะ
อืม
แล้วเขาก็โผล่มาจริงๆไหม
อยากดูพี่จุ๋ม
นี่อย่างนี้เวลา
คิว
โอ้ย
มันตักออกเลยมา
กำลังนึกถึงวันนั้นที่เสือแต่งหน้าให้แม่เลีย
เสียใจคิวเขาบอกคิวขอโทษ
รอเล่น
ไม่ได้เดินมารอบหลังมาแล้วค่ะชุดที่สองหมื่นหนึ่ง
เขาคิวหยอกนะคะหยอกหยอกนะคะ
fitting ชุด มาแล้วค่ะชุดแม่ลีชุดที่สองหมื่นหนึ่ง
คิวสวย
เอาน้ำหมากทาให้ฉันเหรอ
ปีนก็ใส่เหรอคะ
ฮะ
สีสีแดงเชอรี่บอสีน้ำ
อะไร
ที่เสียบหัว
นี่ไง
ที่เสียบหัว
ใช่เหรอ
นั่นเข็มขัดนั่นเข็มขัดค่ะ
เอออยู่ในนี้ แต่งพี่จุ๋มบ้างเสือ
อ๋อปิ่นน่ะเหรอ
อ๋อ
อะไรหลุดวะ
ต้มหูใช่ป่ะลูก
กางเกงครับล้ออ่ะ
ใช่
ตามหารักแท้แล้วพี่คิว
นู่นให้มา
อันนี้หลุด
แม่หนูเสียบข้างนี้
คิวจะไป
พอไอ้ต้องลดความอ้วนอีกแล้ว
แม่ชอบหันข้างนี้
เจอยังลูก
เล่นอะไรนะ
ต้มหูใช่ไหม
นี่อะไรอ่ะ
มีเสียงงง
กี่อะไร
ทุกคนฝากซื้อด้วยนะคะเดี๋ยวตะกร้าพี่ละเมิดนะ
อ๋อ บอกแอร์
ใครจะเอาก็รีบเอา
ใช่กำไร
ฮะ
โอ้ย
ฮะไปไหนอ่ะ
เอาอะไรหลุดอุ้ยโป๊ะ
เอ้า
ตะขอเขา พี่มโชว์สินค้าก่อนดิฟสีพี่จุ๋มทาฮะ สวย
ข้อมือเหรอ
กลับพร้อมกับคุณบุ๋มค่ะ
อันนี้พี่ไม่รู้นะ
หัก
อยู่บ้านพี่จุ๋มเหรอคะอยู่เวียงจันทร์ค่ะ
น้องหักส่งของส่งของส่งของ
ไม่ไปค่ะไม่ได้ไปนะคะอยู่
หักเลยเหรอลูก
ใช่มัน
เวียงจันทร์ค่ะตอนนี้
หักอีกแล้วอ่ะทิ้ง ทิ้งโหลด
เออใช่ฮะ
ทิ้งโหลดทิ้ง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 
อยู่เวียงจันทร์เวียงใจ
อันนี้เรายืมมาของ
กันแดดแบบ
ของหนูเอง
เก่าได้พวงกุญแจไหมคะไม่ได้นะคะ
ทิ้งเลยนะ
พี่จุ๋มเวียงจันทร์อะไรอร่อยคะ
หมูกระทะค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
จริงเหรอ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ยำจีนอ่ะอร่อย
เฮ้ย
หม่าล่าค่ะเวียงจันทร์อร่อย
ใช่
เพราะว่าคนจีนเยอะมาก
เฮ้ย
พวงกุญแจเราจะให้เฉพาะกันแดดสติ๊กนะคะ
กันแดดสติ๊กกับไอ้นี่ไงเติมน้ำไงเติมน้ำก็ได้อันเล็กด้วยแล้วก็
อุ๊ย ตัว สีมันลบหมดเลยของเธอ
ของหนูก็ลบบางอันอะ
ซื้อแป๊บเดียวเอง กันแดดแล้วก็เติมน้ำเนี่ยซื้ออันใหญ่แถมอันให้อันเล็กแล้วก็พวงกุญแจนะ
ลบอยู่แล้ว
เล่าต่อวันที่เธอแต่งหน้าให้แม่ลี
คะ
มันควรอยู่ฝั่งนี้เปล่าวะ
ในรายการใช่ปะ พอขึ้นรถมาใช่ไหม
พี่บุ๋มหันหน้าฝั่งไหนฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
อู้
โพสเออ
เสือคิว
หนูโพส
เอา
แม่ชอบหันฝั่ง
ฝั่งไหน
พอ
นี้แม่ชอบฝั่งนี้ฝั่งนี้ถูกแล้วเวลาหันมันจะได้แบบ
พอหล่อนขึ้นรถใช่ไหมชีก็ส่องกระจก ไอ้เสือมันเอาน้ำมันหมูมาทาให้แม่เหรอปากมัน
หรืออยากเสียฝั่งนู้น ได้หมด
คิดว่ามันโอเคไหมแม่เขาคิดกันปากปากกอด
อ๋อ
อีน้ำมันเอาน้ำมันหมูมาทาให้แม่แน่ๆเลยขำใช่ไหม
คิวปากแดงไปไหนเขาบอก
เห็นปะล่ะ
คิวจึงมาก ครีมเติมน้ำนะคะซื้อราคาเจ็ดร้อย
อย่างนี้ไง
อ่ะแม่จะถ่ายรูปยังไงอ่ะเวลาแม่ถ่าย
เก้าสิบ ซื้อครีมเติมน้ำสามสิบกรัมได้สิบกรัมแล้วก็พวง
ใช่
อืมนั่นแหละถูกแล้วลูก
กุญแจนะคะค้ากันไปนะคะทุกคน
ฝั่งนั้นถูกแล้วฝั่งแรกอ่ะ
วันนี้กินหมูกระทะไหมคะน่าจะกินนะคะ
แล้วคนอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่สวยเลยเนี่ย
นี่
มันสวยทุกฝั่งแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา
ปักสองอันเลยไหมลูก
เที่ยงสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ
แม่จะได้ปักสองอัน
แดดแดงเกินเขาจะตกใจไหม
มีไหมล่ะ
มีอีกอันปะ
งานจะเริ่มแล้วยังไม่ไปกันเหรอคะ
ไม่มี
ไม่หรอ
เดี๋ยวนะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ถ้าฝั่งนี้ก็ได้ไม่ถนัดอ่ะ
เฮ้ยมันแดงไปฉันไม่เคยทาปากแดงขนาดนี้เลย
อุ้ยน่ารัก สวยคุณหนุ่มใส่ผ้าถุงนะเร็ว
ฝั่งนี้แหละ ข้าวก่อน
แดงไปไหมคิว
แดงไป
ไม่แดง
เอากินข้าวสิ
จะทันงานเหรอคะ
ไอ้เหี้ย
ทันค่ะเพราะว่างานอยู่ใกล้ๆค่ะ
วิ
เสือแกงคิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินกัน
ใครจะเอานะคะรีบเอานะทุกคน
วิ ตายแล้วใหม่ดาวิกามากนางชฎาลีลัน
ไม่เอาเช็ด
สวย
ฉันไม่เคยมีลิป
อาสายการบินเอมิเรตแอร์ไลน์อะ
แต่ก็สวยนะ
ฉันไม่เคยมีลิปสีแดงไม่สวยหนูไปต้อง
อุ้ย สวย
ไม่จริง
ใส่แว่นเข้าไป
จริง โอ้ยตายแล้ว ไม่เดวิกามากเลย
แต่ข้างหน้าข้าง
โมเน่นะ
โอเล่
ในกล้องมันเข้มกว่าไงแต่ว่าตัวจริงมันก็สวยนะ
ตัวมาเก้ากล้วยหอม
เออ
ให้คุณเด่น
กินอะไรอ่ะกินข้าวทำไมไม่มีที่กินข้าว
มาเก้ากล้วยหอมให้คุณเด่นมา
รอดูคุณบุ๋มใส่ชุดสวยๆค่ะเขาบอกคิว
นี่ของใครคะ
ไม่จริง
ต้องเซลเป็นนางแบบต้องเซลค่ะ
เหมือนแอร์โฮสเตส
ไม่มีไม่เซลเนาะ
เอ้าพี่พีกินอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่กินตัวเดียวกินจาน
รักคุณทั้งฟ้า
พี่บุ๋มขอนิดนึง
เดียว
ไม่เคยมีลิปไม่
คิวสวยเขาบอกสวย
ไม่เคยมีลิปสีแดงในห้องเลยเชื่อป่ะ
สวยค่ะไม่ต้องลบ
ไม่ใช่หรอ
จริงๆดูแพงออก
จบ
แต่มันก็มันก็ไม่ได้แปลก
ในยี่ตัวว่าจะหนีบผมให้ฉันเธอไปแล้ว
ตอนเนี้ยโหลดปูดหลี่ฉูดมารุอี้มาก
เอากินข้าวมันต้องกินข้าวเหรอ
ตัวกิฟมาติดให้แอร์กาตา
เก็บของเธอเลย เหมือนแอร์เขาบอกใส่แว่นสวยด้วย
อย่าไปแกล้งชี
ไม่เป็นไรไปนั่ง
แล้วปากแดงรวบผมจุกอะโอ้โห
แก่มาก
อ่ะแอร์กาตาป่ะเห็นป่ะ
หนูทำหนูทำ
ใช่เหรอ
พี่บุ๋มพี่พีทอยู่ในห้อง
เนื้อ เนื้อ
อุ้ยเหมือนพระเลยเนี่ยมัน
หมูหรือเนื้อ เออเนื้อว่ะหนูไม่กิน
เนื้อเนื้อเนื้อ
ทาทาปากแดงเลยเหรอ
เนื้อ ใครกินอ่ะแล้วหนูจะกินอะไรส้มตำเหรอ
ทุกคนมันทาสีดิ
เอ้ยร้อนมัม
เหมือนกระเทยเลยอะแล้วเป็นแต่เป็นอยู่นะ
ไม่แต่มันเหมือนดาวิก้าเดี๋ยวเรามีตาเฉียวอะซูมเข้ามา
สงสารดาวิกา
ซูมออกมา
น้ำไม่กิน
เห็นปะ
แม่หนูกินข้าว
เป็นจีนที่อยู่ทางเหนือ
พี่พีทอยู่ในห้องเหรอพี่บุ๋ม
จีนที่อยู่ทางใต้ว่าตาโต
ชัวร์
แต่ฟันขาวเลยนะถ้าปากแดงดูดิ
เห็นไหมล่ะแม่ทาปากเดี๋ยวรับฟันขาว
กินข้าวกันได้แล้ว
ไป
ค่ะ
เพิ่งกินไปตอนเช้านะ
นี่มันเที่ยงแล้ว
ไม่ไหวอิ่มเที่ยวกางเกงครับแล้วเนี่ยเพราะว่ากางเกงตอนนี้พอดี พอดีเอวแบบเป๊ะ
เมื่อไหร่มีแล้วปวดหลีแช่อะ
เอาเธอทำผมให้จุ๋มหน่อย
กลับ
มา
เร็ว
ไปก็ปากยาลดน้ำหนักแล้วพูดตรงๆ
อุ้ยอยากหลักผมด้วยแรงปูอะ แรงแค่เบอร์เบอร์ปะ
แพง
ไปห้องคุณบุ๋มสิตัว
ลงสุดหมื่นห้า
ไม่เอา
เข็มหนึ่งเหรอแต่ลงสุดปะ
ตรงข้างล่างนี่เหรอ
ลงสุดแต่ว่าไม่มีของขาดตลาด
ต้องลงไปข้างล่างอีก
โอ้
เหมือนใหม่ลาวิกาเลยเขาบอก
พี่หมูเอาผลหนูจะเอาผลไม้ด้วยนะลูก
ไม่เอา กินข้าวเอา
แต่งหน้าให้พี่จุ๋มด้วย ไม่เอา
กินเร็ว
เมื่อเช้าข้าวมันไก่กันมา
พี่พีเข้าห้องน้ำเหรอ
อ่ะเขามีห้องน้ำห้องนี้เขาแหละ
ไม่เอา
คิวเติม
ห้องไหน
ห้องพี่
We don't talk anymore
อื ม
We don't talk anymore
อุ๊ยต้มยำอร่อยอ่ะ
ทุกคนฝาก จ่ายตังค์ด้วยนะหรือเราจะลงไลฟ์แล้วคิว
พี่ลงไปบ่อยแล้ว
ตัวเราลงไลฟ์ดีกว่าไหม
จริงๆปากแดงเกิน
ทุกคน ลงไลฟ์ดีกว่านะเพราะว่าจะรีบไปแล้วไปนะคะทุกคน
พี่พีดูปากหนูดิ
บัดดีนะคะ
คนเราจะต้อง
บัดดี
จ่ายตังค์
พี่พี
นะคะ
ให้หน่อยค่ะ
ไม่ชอบมันสี
จ่ายตังค์ด้วยนะคะทุก
ไม่
จุ่ม
คน
แต่ลบสีเก่า
แป๊บนึงเดี๋ยว
ส่ง
สวยอันนี้จริงๆแต่
ทำให้พี่พีก่อน
ไปทำให้คุณ
แม่แค่
ไม่
พีทก่อนไป
ไม่เจ็บ
แต่ปากสวย
เลยไปเลย
จริง
อะ
อย่าเพิ่งลง
มันไม่ใช่สีแดงแบบ
ต้องปิดเตรียมตัวเตรียมอันนี้การก่อนนะคะทุก
พี่พี่จะซับหน้าเหรอทำอะไรอ่ะ
อ่าออกปะมันเป็นสีแดง
คน ให้เดี๋ยวคุณพีททำผมตัวทำผมให้คุณพีทนะขอ
น้องเสือพี่พีต้องซับหน้าหรือทำอะไรไหมคะ
ใช่เดี๋ยวให้พี่เก็บผม
ดูกบหน่อย ผมยังกินข้าวอยู่
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยค่ะสายการบิน Emirates Airlines ถึงแม้เครื่องจะสั่นเราไม่ตายเพียงลำพังนะคะ
ใส่กันเป็นอิ่มมาเลย
เห็นไหม
อิ่มมาเลย
ทานข้าว
อิมาเลต
ทุกคนไปแล้วนะคะจะได้ช่วยทุกคนทำงานนะคะ ไปแล้วนะ
สายการบินอิมาเลตค่ะ
ขอดูกบก่อน คุณบุ๋มยังกินข้าวอยู่เลยเขายังไม่เปลี่ยนชุดค่ะลงเถอะค่ะรีบกันแล้ว
ตายแล้ว โจลี่โคล่านุ่มๆเหนียว
ไปแล้วนะ
ไปเอาอันนี้ให้พี่
เหนียวใหญ่
บ๊ายบาย
ก่อน
เคี้ยวร้องไห้
จ่ายตังค์ด้วยนะคะทุกคน
ขำอ่ะ